หมาชอบกินมะขาม
อืม ดูสิ
เออ
สิ่งที่มันกินอยู่มันไม่ใช่กระดูกหมูนะ
มันคือกระโดดหมา
คือมะขาม
มันคือมะขาม
อืม
นี่
อือหือ
ดู
เป็นเจ้าของสวนมะขามก็เลยชอบกินมะขามเหรอ
มะขาม ไม่ใช่เจ้าของ คนใช่มะขาม แต่ก็เป็นเจ้าของนั่นแหละ เพราะว่าเป็นหมาตัวเดียวที่บ้านนี้
โอ้ยพักแงก่อน นอนแล้ว
นั่นไง
อืม อุ้ย
เฮ้ย กินเม็ดด้วยเหรอ
เอ้ย กินจริง กินจังว่ะ
เออว่ะ เฮ้ย <laughs> หิวจริง
เฮ้ย เฮ้ย มันกินจริงอ่ะ มันไม่ได้เลียๆเฉยๆนะ
อืม ไม่ได้เลียเฉยๆ
เอา
พอแค่นี้
อ่ะบิ๊กเก็บไปใส่ตะกร้า
อุ้ย
เฮ้ยหมด
เด้อ
กินจริงอ่ะ
เลย
เดี๋ยวเก็บมะขามไปใส่ตะกร้าดีกว่าเด้อเอา
อืม
เด้อ
อ่ะ
เด้อ
อุ้ย อุ้ย เอา
เก็บมะขามไปใส่ตะกร้าเด้อ
อุ้ยเอา
เอาดูดูดู
เอา
กินมะขาม
เอา
เอา
เอาไปใส่ตะกร้าเด้อ
อ่ะ
เอาไปเอาไปไว้ไปเอาไป
บอก
อันนี้อันินี้ไป
นซ้ำ
เอา
กิน
ด่านนี้มาครับมา
มันกินมันกิน
มาเอามา
เออ
มันจะเอ้ย
ไว้เด้อ
เอ้ยเอาจริงเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเอาจริงเหรอ
เอามาไว้เด้อเอาใส่
เอา
เฮ้ย
เอาใส่
ไปแล้ว
เอา
ตายตาย
เอาใส่ บอกไม่ได้เลยเว้ย
มันกินนะเราไว้กินอ่ะ มันชอบกินมะขามอ่ะ
เฮ้ย
เออว่ะ
แปลกจุง